สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ลินสิพามาเฮ็ดสาคูไส้หมูเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแม่ลินคิดอยากมื้อนี้เลยสิเฮ็ดจ้า วัตถุดิบเฮามีเนาะ มีสาคูนี่สิใส่กิโลหนึ่งนี่มันเป็นถุงอย่างละครึ่งกิครึ่งกิโล แล้วก็หมูสับครึ่งกิโล ไชโป๊หวานประมาณสามขีดจ้า แล้วก็ถั่วลิสง ถั่วลิสงเราซื้อแบบถั่วเอ่อดิบน่ะมาคั่วแล้วก็มาตำเอามันค่อยหอมจ้ะนี่ แล้วก็มีสามเกลอ แล้วก็มีกระเทียมสับนี่เราเอาไว้ท่าเจียวมาโรยโรยหน้าตอนที่ว่ามันสุกแล้ว แล้วก็มีผักมากินกับจ้า มีผักกาดหอมแล้วก็ ผักหอมป้อมบ้านเราแต่ว่าขาดต้นหอมอีกอย่างหนึ่งค่ะบ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาเริ่มจ้าบัดนี้สิผัดใส่กันเด้อจ้ะผัดใส่ เอาสามเกลอใส่จ้า ผัดหอมๆซะก่อน โอ้ โอ้กินแห้งหลาย หอมคักหอมคัก ถ้าเราผัดได้ที่แล้วเนาะ เครื่องมันก็หอมคักแล้วเราก็สิมาใส่ หมูลงไปจ้า ใส่หมูลงไปผัด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะเราก็ผัดหมูมาได้ที่แล้วเนาะ จนมันแห้งมันสุกแล้วเนาะ เราก็สิใส่ไชโป๊เข้าไปจ้า ผัดจนมันเหนียวเด้อนี่เด้อจ้าค่อยสิได้ เพราะว่าไส้มันต้องเป็นเหนียวเหนียว ผัดให้มันแห้งๆเด้อจ้า ผัดแห้งๆ มันแห้งก็เอาน้ำใส่จักหน่อยก่อน หยอดจักหน่อย หม้อมันสิไหม้ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ ซอสจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใส่น้ำด้วยพี่น้องเด้อ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บได้จ้าบาดนี้ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายมันก็ใส่พร้อมกับน้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำจ้าผัดใส่ คลุกให้เข้ากัน ใส่เฮาสิมาใส่ผงปรุงรสด้วยจ้านี่ ใส่บ่หลายดอกนี่นะใส่จักหน่อย ถั่วลิสงป่นมาใส่ค่ะ แล้วเราก็ผัดผัดไปให้มันแห้งๆให้มันปั้นได้พุ่นเด้อค่ะนี่ก็สิได้ หลังจากเราผัดใส่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่นี่หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็เราก็สิมาปั้นไว้ก่อน จ้าบัดนี้เราก็สิมาปั้นใส่เนาะปั้นใส่ไว้ ไว้ซะก่อน แล้วเราก็ผัดให้มัน ปั้นเราก็สิมาปั้นไปจนมันแล้วเนาะแล้วเราก็สิค่อยสิไป ล้างน้ำแล้วก็ ลวกสาคูเราจ้า หมูก็หลายมื้อนี้ เฮ็ดกิน เราก็ใส่น้อยๆคือเราก็เอาน้ำร้อนใส่เนาะเราก็คนๆเข้า ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไป มันเหนียวๆเราก็สิได้ปั้นง่ายจ้า ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราสิปั้นจ้าใส่เราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิเอาไปห่อจ้าบัด เราก็สิมาห่อเนาะแต่ว่าเราจะฉีกใบตองซะก่อนออกซะก่อนให้มันเป็นรูอากาศมันเข้ามันจะได้สุกง่ายนี่ค่ะแล้วก็เอาน้ำมันมาทา มาทานี่มันค่อยบ่ติดใบตองเราก็สิมาห่อเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแผ่ออกบางๆเฮ็ดบางๆจั่งซี้ เอาไส้มาใส่ เฮ็ดให้มันมิดๆไส้เด้ออย่าให้มันโผล่ สาคูไส้หมูนี่ก็เฮ็ดยากอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็อยากเราเฮ็ดกินแบบแซ่บๆมันก็เลยบ่ยาก ห่อให้มันมิดๆบัดนี้เรามาวางเราอย่าวางที่ติดกันเราก็เว้นระยะเด้อค่ะนี่เว้นระยะไว้จั่งซี้เราสิมาเตรียมนึ่งเด้อจ้าเด้อเราค้างหม้อซึ้งไว้แล้ว เราก็เตรียมนึ่ง ฝาปิดไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ตอนนี้สาคูไส้หมูเราก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งมันก็เป็นตาใสๆแล้ว ใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาทีเด้อจ้ะเราก็สิมาจัดเสิร์ฟจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บแซ่บ ปิดก่อนก็ได้ตอนนี้เราก็จัดแล้วเราก็เอากระเทียมเจียวมาโรยให้มันน่ากินจ้าหอมหอม พร้อมเสิร์ฟจ้า จ้า สาคูไส้หมูเราก็เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะหน้าตาก็น่ากินหอมหอมเด้อจ้าเด้อนี่ เออคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสิหาเมนูดีๆมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า